ขอดังๆนะ หนึ่งพันนะท่านผู้ชม เรียบร้อย
คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
มาก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและก็ทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ในหน้าเกม Heist Stakes ในค่าย พี จี Slot นะก็อยู่กับ UZI แปดแปด Game นะท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราลดทุนมาที่ หกพัน บาทนะก็อีกห้าบาทก็ หกพัน บาทถ้วนนะครับผมก็เล่นในช่วงเวลาห้าทุ่มและก็เป็นช่วงเวลาแตกของเกม Heist Stakes นะ ก็สามารถท่านผู้ชมคนไหนที่อยากได้ช่วงเวลาแตกของค่าย พี จี ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท ยู ซี แปดแปด เกม หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เรามาดูกันนะวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่นะ ก็สำหรับใครที่รับชมคลิปผมใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม สำหรับคนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็อย่าลืม ควรได้รับอนุญาตในการรับชมนะ โอเคเปิดแรกเปิดที่ห้าสิบนะท่านผู้ชม แตกรัวๆนะอินเวิร์ดมาไหม ถ้าแตกไวผมขอเลิกนะท่านผู้ชม มาวันนี้เรามาไม่โลกนะ เกมนี้นะเป็นอย่างที่รู้จักกันดีนะเกมแบบ เกมแนวคอมโบนะท่านผู้ชม ก็ตั้งเป้าไว้สักหมื่นหนึ่งนะก็พอ พอนะครับผม ไม่มานะ ขอเบ็ดเป็นเทอร์โบเลยนะท่านผู้ชม ตัว วาย มาแล้วนะแต่ไม่มีตัวต่อ เหลือ สี่พัน ละไวมาก เบ็ดละห้าสิบนะท่านผู้ชม ตัว เค มาไหม ตัว เจ มานะท่านผู้ชมตัว คิว ตัว วาย มาแต่ไม่มีตัวต่อนะท่านผู้ชม เจ มานะยี่สิบสี่บาท มา ตัว คิว มาต่อนะท่านผู้ชม เอ แถวสองไม่มานะ ไม่ต้องมาตอนนี้ตอนนี้ลดเบ็ดด้วยนะโอ้โห ตอนผมลดเบ็ดมาเยอะมากนะท่านผู้ชม ลดเบ็ดเหลือสิบบาทนะ พอเบ็ดน้อยลงมันแตกทุกทีนะครับ มา โอเคตัว Y มาหนึ่งตัวต่อนะท่านผู้ชม มา K แถวแรก Q ยังต่อนะท่านผู้ชม ตัว J มาไหม ตัว Q ยังมาต่อนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม และช่วงนี้นะ ยู ซี แปดแปด เกมนี้เขาแจกเครดิตฟรีทุกวันนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากรับเครดิตฟรีไม่มีทุนผันนะก็สามารถ add ไลน์ไปที่ แอท ยู ซี แปดแปด เกมได้นะท่านผู้ชม บอกเลยช่วงนี้แจกทุกวันนะ โอเคสวยมากนะ อืม ห้าร้อยนะท่านผู้ชม ยังแตกต่อเนื่องนะ มิดวินนะท่านผู้ชม หกร้อยยี่สิบสองบาทนะ ยังต้องตักทุนคืนอยู่นะยังขาดทุนอยู่นะครับ มาลุ้นกันต่อนะ หวังว่าจะไม่ แตกออกไปนะ เจมานะท่านผู้ชม เคมาไหม เงินมานะครับ มา scatter อีกตัวเดียวนะท่านผู้ชม มา ช่องไหนก็ได้หนึ่งสองสามไม่มีนะ เริ่มจะเกลือแล้วนะท่านผู้ชม สามไม่มาให้ปล้นเลยนะครับ โอเค scatter อีกตัวเดียว มาต้องเข้าแล้วแหละ ช่องไหนก็ได้มาเพื่อนถ้าไม่เข้าก็ขอ combo ต่อเลย โอเคยังสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม มาช่องไหนก็ได้ ไม่มานะท่านผู้ชม เข้ายากนิดนึงนะในเกมนี้สำหรับคนที่เล่นเกมนี้น่าจะรู้ดีนะว่า scatter มันเข้ายากหน่อยนะมันต้องใช้เวลานะ ก็สำหรับใครที่ทุนไม่หนาแล้วนะผมไม่อนุญาตให้เล่นตามเด็ดขาดครับ เงินมานะท่านผู้ชมตัว J มาไหม J แถวแรก J แถวแรกต้องมาแล้วแหละ ตัว Q มาอยู่นะตัว K มาต่อ ขออนุญาตขยับ bet ไปที่สี่สิบนะ scatter เข้ายากนะ เรา bet มาเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้ scatter ยังไม่มานะท่านผู้ชม ขอ bet ละห้าสิบเลยนะ ก็น่าจะเป็นได้ เค scatter อีกตัวเดียวนะท่านผู้ชม ต้องมาแล้วแหละแถวแรกแถวสองแถวสามก็ได้นะ มาโอเค scatter มาท่านผู้ชม มาสักทีนะก็มาดูกันนะ bet ละห้าสิบจะได้เท่าไหร่นะ ตาแรกว่าวนะโอเคมานะท่านผู้ชมคูณไปนะ ตอนนี้คูณหนึ่งนะคูณสองนะท่านผู้ชม คูณสองคูณสามแล้วนะยังเหลือแปดฟรีเกมนะท่านผู้ชม ก็มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ ขอหนักๆนะ หนึ่งพันนะท่านผู้ชม เรียบร้อยไม่คืนนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบสองบาทนะ ยังเหลือห้าสิบเกมโอเคมาคูณ หกร้อยนะ อืมดอกนี้ดิเก้าร้อยนะท่านผู้ชม ถ้าถึงหนึ่งหมื่นผมขอเลิกเลยนะ มา สองฟรีเกมเท่านั้น สวย มาตาสุดท้ายผมขอหนักๆเรียบร้อยนะ ก็เราบวกมาที่ สี่พัน ห้าสิบบาทนะ ก็ จากทุนห้าพันนะก็บวกมาที่ สองพันห้านะ สำหรับใครที่ได้แค่นี้ก็ขอเลิก เลิกเลยนะ ถ้าเล่นตามอีกหาคืนได้นะท่านผู้ชม เล่นต่อสักหน่อยนะ แต่ข้างนอกสวยมาก มา สี่สิบ ตัวคิวมานะท่านผู้ชม เหมือนจะจะมาอีกครั้งสักรอบนะ ถ้าถึงเจ็ดพันเราขอเลิกนะก็สำหรับวันนี้เราก็บวกมาแล้วนะกำไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะ โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้เราก็บวกมาที่เรียบร้อยแล้ว ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ